สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านมหาทรัพย์นะครับ วันนี้นำสินค้าของทางแบรนด์ Pumpkin มานำเสนอ ตัวนี้เป็นโฮซอเจาะเหล็กขนาด 19 มิลลิเมตรครับ รหัสสินค้า 44242 นะครับ ตัวกระบอกจะเป็นกระบอกอย่างนี้ ส่วนตัวดอกข้างใน นี่จะมีหกเหลี่ยมแถมมาให้ด้วยนะครับ ตัวดอกข้างในจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้จะมีสปริงตรงดอกให้นะครับสำหรับในการดันชิ้นงานออกมาขณะที่ชิ้นงานเข้าไปติดอยู่ตรงซอก ตัวนี้สามารถปรับดอกได้ก็คือดอกสว่านตัวนี้สามารถปรับให้ยาวได้ให้สั้นได้ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลย ตัวนี้สามารถใช้กับสว่านแท่น สว่านมือ สว่านแบตได้นะครับ ถ้าสนใจสินค้าสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้รหัสสินค้า 44242 นะครับ